สวัสดีค่ะหลิงนะคะ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ Talkamerican by mslingling นะคะสำหรับ Learn English with Songs ในวันนี้นะคะ เอาเพลงนี้มาจริงๆเออเพลงนี้เนี่ยออกมาสักพักแล้ว แต่หลิงอ่ะเพิ่งมาได้ฟังนะคะ คือเพลง Gone นะคะของ Rosé นั่นเองนะคะ คือเพิ่งได้ฟังเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราพลาดไปได้ยังไง เพลงนี้มันเป็นเพลงที่เพราะมาก Oh my god แล้วแบบความหมายดีมากนะคะ ฟังครั้งแรกก็คือน้ำตาคลอกันเลยทีเดียว โอเค งั้นเรามาเรียนแล้วก็มาฟังความหมายกันดีกว่าค่ะ
Another story that's sad and true. I can feel the pain, can you?
โอเค เรามาเริ่มกันที่ verse แรกกันก่อนเลยนะคะ I thought that you remember, it seems that you forgot. It's hard for me to blame you when you already lost, oh yeah. I'm tired of always waiting, oh yeah, yeah. โอเค เรามาเริ่มกันที่ครึ่งแรกก่อนนะคะ I thought you remember ฉันคิดว่าคุณอ่ะจะจำได้นะคะ but it seems that you forgot แต่ดูเหมือนว่าคุณอ่ะจะลืมไปแล้วนะคะ It's hard for me to blame you when you were already lost นะคะคำว่า blame นะคะ blame คำนี้เนี่ยเป็น verb นะคะที่หมายถึงกล่าวโทษใส่ร้ายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าเนี่ย it's hard for me to blame you มันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับฉันที่จะแบบโทษคุณนะคะ when you were already lost นะคะ lost ตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าในเมื่อคุณก็หลงทางอยู่แล้ว หรือว่าในเมื่อคุณก็จากไปแล้วก็ได้นะคะ I'm tired of always waiting ฉันแบบเหนื่อยกับการที่ต้องมารอคอยเสมอนะคะ แล้วก็ see you change your numbers, that's why you don't get my calls. I gave you all of me, now you don't wanna be involved. Oh yeah yeah I really gotta face it. Oh yeah yeah โอเค ตรงนี้นะคะ I see you change your number ก็จะหมายถึงว่าฉันแบบเออเห็นนะว่าคุณเนี่ยได้เปลี่ยนเบอร์คุณไปแล้วนะคะ That's why you don't get my calls ก็คือว่าคุณเลยไม่ได้รับสายของฉันนะคะ I gave you all of me ฉันเนี่ยให้ทั้งหมดที่เป็นฉันกับคุณแล้วนะคะ Now you don't wanna be involved นะคะคำว่า involve involve นะคะคำนี้เนี่ยเป็น verb นะคะที่หมายถึงร่วมด้วยหรือว่ามีส่วนร่วมนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าแบบฉันอะให้ให้ทั้งหมดที่เป็นฉันไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คุณกลับไม่ต้องการที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องเลยกับฉันว่าง่ายๆนะคะ I really gotta face it นะคะ ตรงนี้เนี่ยคำว่า face นะคะ face ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วความหมายของมันเนี่ย ถ้าเป็น noun อะนะมันก็จะหมายถึงใบหน้าหรือว่าโฉมหน้านั่นเอง แต่ทีนี้มันมีอีกความหมายหนึ่งนะคะ คือถ้าเกิดว่ามันทำหน้าที่เป็น verb เนี่ย มันจะหมายถึงเผชิญหน้านั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะหมายถึงว่า I really gotta face it ฉันก็คือต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงว่าง่ายๆนะคะ โอเค งั้นเราต่อไปที่ pre-chorus กันเลยค่ะ I just wanna be the one, but see you're already done. Tell me why you have to hit and run me. Now I'm all alone crying ugly. โอเค เราเอาแค่นี้ก่อนนะคะ I just wanna be the one ก็คือว่าฉันเนี่ยแค่อยากที่จะเป็นคนคนนั้นนะคะ คนคนนั้นของคุณว่าง่าย But to you we are already done นะคะแต่ว่าสำหรับคุณแล้วพวกเราอะคือมันจบไปแล้วนะคะ Tell me why you'd have to hit and run me คำว่า hit and run Hit and run ตรงนี้นะคะเป็น phrase เนาะหมายถึงชนแล้วหนีนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะแนวแนวว่าบอกฉันทีว่าทำไมคุณต้องชนแล้วหนีฉันนะคะ ก็ก็หมายถึงว่าทำไมต้องแบบเข้ามาในชีวิตทำให้รักแล้วก็จากไปว่าอย่างนั้นนะคะ มารักแล้วก็ทำร้ายแล้วก็จากไปว่าอย่างนั้นนะคะ Now I'm all alone crying ugly นะคะ แล้วตอนนี้ฉันก็อยู่คนเดียว ถ้าแปลตรงๆ crying ugly ก็จะหมายถึงว่าร้องไห้อย่างน่าเกลียดนะคะ แต่ถ้าเวลาแปลให้มันฟังเข้าใจมากขึ้นก็คือว่าร้องไห้แบบฟูมฟายหนักมากนะคะร้องไห้จนแบบดูไม่ได้น่าเกลียดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โอเค งั้นไปอีกครึ่งหนึ่งนะคะ You broke my heart just for fun Took my love and just left me numb Now it's eight in the morning eight in the morning all because of you โอเคสำหรับท่อนนี้ You broke my heart just for fun Oh my god ตอนที่หลิงได้ยินประโยคนี้ก็คือแบบ มันเจ็บมาก Oh my god มันก็คือแปลว่าคุณเนี่ยมาทำร้ายหัวใจฉันแบบเพียงเพื่อความสนุกนะคะ หรือว่าแบบมาหักอกกันเล่นๆนะคะ Took my love and just left me numb นะคะคำว่า numb numb นะคะจะเป็น adjective นะคะที่หมายถึงทำให้ชาหรือทำให้ไม่รู้สึกนะคะ ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าเนี่ยคุณอะเอาความรักของฉันไปแล้วก็ทำให้ฉันแบบ numb เลยให้ฉันรู้สึกชาไปเลย ไปไม่ถูกนะคะ ไม่มีความรู้สึกไปเลยนะคะ Now it's eight in the morning แล้วตอนนี้มันก็เป็นเวลาแปดโมงเช้า hate in the morning นะคะก็คือรู้สึกเกลียดกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ all because of you ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเพราะคุณ ต่อค่ะ ไปที่ chorus ค่ะ Another story that's sad and true I can feel the pain, can you? You had to be one to let me down to color me blue โอเค เอาแค่ครึ่งแรกของท่อน chorus ก่อนนะคะ Another story that's sad and true ก็คือว่าแบบเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เศร้าแต่เป็นความจริงนะคะ I can feel the pain, can you นะคะ ก็จะหมายถึงว่าฉันอะรู้สึกถึง pain อะความเจ็บปวด คุณอะรู้สึกไหมนะคะ You had to be the one to let me down ก็จะหมายถึงว่ามันต้องเป็นคุณหรอที่แบบทำให้ฉันแบบผิดหวังนะคะ To color me blue ประโยคนี้มันได้มากมันแปลว่าทำให้ฉันเป็นสีฟ้า งงอ่ะ จริงๆแล้วคำว่า blue เนี่ยมันสามารถหมายถึงความรู้สึกเหงา ความรู้สึกเศร้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น color me blue นอกจากทำให้ฉันผิดหวังแล้ว คุณมาทำให้ฉันรู้สึกเศร้า Oh my god ดีมาก ดีมาก อ่ะ ต่อต่อต่อ Hate to see you with someone new I'll put a curse on her and you Ain't no looking back now you're dead and gone My love is gone too โอเค Hate to see you with someone new นะคะ ก็จะหมายถึงว่าแบบฉันเกลียดที่จะเห็นคุณกับคนใหม่นะคะ I'll put a curse on her and you คำว่า curse curse นะคะ จะเป็น verb นะคะที่หมายถึงแช่งสาปแช่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะหมายถึงว่า I'll put a curse on her and you ก็คือว่าฉันน่ะอยากที่จะแบบสาปแช่งเธอกับเขานะคะ No looking back ก็จะหมายถึงว่าจะไม่ย้อนกลับไปอีกแล้ว Now you're dead and gone เพราะว่าตอนนี้คุณได้ตายแล้วก็จากฉันไปแล้วนะคะ My love is gone too ก็คือว่าความรักของฉันก็หายไปด้วยเช่นกัน เศร้ามาก มันดีมากทุกคน โอเค เราไป post chorus กันค่ะ All my love is gone. All my love is gone. โอ้จริงๆ มันก็มีประมาณนี้อะเนาะ ก็คือ all my love is gone, all my love is gone, all my love is gone, now you're dead and gone นะคะ All my love is gone ก็จะหมายถึงว่าความรักทั้งหมดของฉันเนี่ยมันได้หายไปแล้วนะคะ Now you're dead and gone ก็จะหมายถึงว่าแล้วตอนนี้คุณก็ได้ตายและก็จากไปแล้วเช่นกันนะคะ โอเค ต่อไป verse สองกันเลยจ้า All my love is gone and I hate is grown, standing all alone and I'm searching for something, but I can't feel nothing. โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ All my love is gone ความรักของฉันทั้งหมดเนี่ยหายไปแล้วนะคะ And the hate has grown ก็จะหมายถึงว่าแล้วแต่ว่าความเกลียดชังเนี่ยมันเติบโตขึ้นแทนนะคะ Standing all alone ยืนคนเดียวตามลำพัง and I'm searching for something แล้วฉันก็กำลังค้นหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ But I can't feel nothing แต่ว่า <laughs> ฉันเนี่ยตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ I pack my bags and <laughs> I pack my bags and go นะคะ ไม่ร้องแล้วอะ I pack my bags and go ก็จะหมายถึงว่าฉันเนี่ยแพ็คกระเป๋าแล้วก็กำลังจะไปนะคะ This don't feel like home นะคะ ก็จะหมายถึงว่าที่เนี่ยไม่รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นบ้านของฉันอีกต่อไปนะคะ Too much darkness for a rainbow รุ้งกินน้ำนี้มันช่างแบบมืดมนมากเกินไปนะคะ I feel so used ตรงนี้ก็จะหมายว่าฉันรู้สึกเหมือนถูกใช้มาก ๆ เลยนะคะ How am I supposed to live without you นะคะคำว่า suppose supposed นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น adjective นะคะที่หมายถึงแบบคิดเอาสมมตินึกเอาก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าแปลเป็นประโยคทั้งหมดเนี่ย How am I supposed to live without you ก็จะหมายถึงว่าคุณว่าฉันน่ะควรที่จะอยู่ยังไงโดยที่ไม่มีคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็ I refuse คำว่า refuse refuse นะคะ ตรงนี้จะเป็น verb นะคะที่จะหมายถึงปฏิเสธนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะหมายถึงว่า เออคำถามเมื่อกี้ก็คือว่าคุณว่าฉันควรจะอยู่ยังไงโดยที่ไม่มีคุณ แล้วฉันก็คืออยากที่จะปฏิเสธนะคะ อ่ะ แล้วก็มันก็จะซ้ำ pre chorus แล้วก็ chorus แล้วนะคะ ซ้ำหมดแล้วไม่มีท่อน bridge นะคะสำหรับเพลงนี้
My love is gone.
บอกแล้วไงมันเป็นเพลงที่แบบ เฮ้ยมันดีมากเนื้อเพลงมันดีมากเขาเขียนดีจริง ๆ แล้วมันก็เศร้าตรึงใจมากเป็นเพลงอกหักนะคะ ที่ <sighs> feeling very blue กับ Rosé ไปเลยนะคะ ถือว่าเป็นเพลงที่เพราะมากๆเลยเพลงหนึ่งคือตอนนี้ฟังแบบฟังวนไปเลยนะเพราะมากคือเขาออกกันมานานแล้วเขาอินกันมานานแล้วหลิงก็เพิ่งมาอินเนาะโอเค ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามี request มีคำถามมีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีเพลง request ก็คอมเมนต์กันมาได้เช่นกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ เราจะได้มาติดตามเรียนภาษาอังกฤษกับหลิงๆต่อไปนะคะสำหรับวันนี้หลิงๆขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ